โอ้ย เอกพลาดนะครับ โอ้โห โอ้ช่อนหัวโตนะครับ โอ้ย ช่อนหัวโตนะครับตีช่องน้ำไหลนะครับฝั่งนู้นนะครับ ตีย้ำอยู่หลายรอบเลยนะครับ นี่ครับหัวโตนะครับ สุดยอดครับตัวนี้ก็โอ้โหถ้า หัวไม่โตนะครับไซส์โลเหมือนกันนะครับดูนี่ครับยาวปื๊ดเลยนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับหยดยางแก้คันนะครับสีแดงนะครับ เนื้อยางเหนียวนะครับตีไกลเสียงดีปลากัดดีนะครับสุดยอดครับ ยังไงเดี๋ยวตัวนี้ทำการปล่อยนะครับ นี่ครับ ยาวมากนะครับตัวนี้ก็น่าจะมาสัก เกินไม้บรรทัดนะครับ ดูก่อน จากหัวนี้มานี่ โอ้ สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยว นี่ครับทำการปล่อยนะครับตัวนี้ โอเคครับสุดยอดครับ